ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดติดตามไปถึงแสน sub ด้วยนะครับ กดแล้วก็ขอบคุณนะ ไปดูคลิปกัน เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน ก็วันนี้พี่ NamDaeng ก็ได้มาเล่น map Anime Warrior ทู นะครับ ก็เป็นอัปเดตที่อ่าสิบสอง แล้วนะทุกคน อัปเดตที่ สิบสอง นี้มีอะไรน่าสนใจเยอะพอสมควรเลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาไปดูทีละอย่างละกัน เริ่มแรกก็คือปลดด่านนะปลดด่านนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง คิว ดี นะ คิดว่าน่าจะ หนึ่ง คิว ดี เพราะพี่ปลดเมื่อคืนนะครับ แล้วอีกอย่างนะ คือเมื่อคืนนะพี่อ่ะนอนตอนตีหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค ไว้สักพักมันหลุดเฉยเลยอ่ะ ไม่รู้เขาแก้ระบบอะไรหรือเปล่า ตื่นมา โอ้ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนพี่หรือเปล่านะเมื่อคืนอ่ะ เนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ยตอนตอนเช้ามาใช่ไหมพี่เปิดมาดู เฮ้ยทำไมอยู่ตรงนี้ โอ้โห น่าจะแบบคล้ายๆรีรีเซิร์ฟแน่ๆเลยอ่ะ และมันเสียอะไรรู้ไหม คือเสียน้ำยา เสียน้ำยา แล้วก็เปิดไข่ พี่เปิดไข่ โอ้โห เปิดไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอ่ะ แล้วมันหายหมดเลยอ่ะ โอ้โห โคตรเซ็งอ่ะทุกคนแบบ fail มาก แล้วก็ไอ้น้ำยาไอ้นี่ไม่เท่าไหร่นะ ไอ้น้ำยาดันม่วงอ่ะ ไอ้ที่แรกห้าสิบอ่ะ น้ำยาดาวเหรอ นั่นแหละ โอ้โห โคตรเสียใจเลยทุกคน เซ็งจริงนะ เดี๋ยวพี่ก็มารีวิวเลยแล้วกันนะ อัปเดตที่ สิบสอง มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็คืออันนี้เลยน่าสนใจบ้าง อันเนี้ย อีโว เนี่ย อ่ะพี่มีตัวให้ดูด้วย เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปตามนี้เลยกัน อันนี้คือของโกคูนะ คือครั้งครั้งแรกอ่ะมันจะแลกสิบใช่ไหม และครั้งที่สองอ่ะมันแลกเจ็ดสิบห้า อันนี้คือเป็นกรอบ คือมันเป็นกรอบตัวรับทุกคน อันนี้เป็นตัวรับได้เลยนะ ขึ้นไอ อีโว สองอ่ะ แล้วก็อันที่สามดูดิ ไม่รู้ว่าเป็นตัวกรอบแดงหรือเปล่านะ แต่โคตรเยอะอ่ะ โคตรเท่อ่ะ แล้วมันเท่มากๆเลยเนอะทุกคน คืออัปเดตเนี้ยรู้เปล่าคืออะไรทุกคนประเด็นอ่ะ คือตัว mythic สำคัญมากนะครับ ไอตัว mythic เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย mythic เนี่ยคือสำคัญมาก เพราะมันทำเป็นตัวตัวรับได้นะครับ มันก็แบบอื้อหือนี่แหละครับ พึ่งดวงมันต้องพึ่งและพึ่งความขยันแล้วละกัน แต่ต้องพึ่งดวง mythic เนี่ยเนาะ เราก็ต้องหาตัว mythic กันเนาะทุกคน อัปเดตนี้ต้องหาตัว mythic เยอะมากๆ มากกว่าตัวรับอีก เพราะเราจะทำตัว อีโว นั่นเองนะทุกคน มันจะเท่นะ เท่มาก และที่สำคัญนะทุกคน รู้เปล่าตัว อี โว อ่ะ ตัวรับอ่ะ damage เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูนะของลูฟี่ร่างที่สี่นะ คือเกียร์สี่นั่นเองนะ ดู ดู damage ดิ เวลหนึ่งนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะ สี่ร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวพี่ให้ดูด่าน อ่า อ่า เช่นด่านนี้แล้วกัน เวลหนึ่ง เห็นปะคือตอนนี้ลูฟี่โคตรตึงอ่ะ ลูฟี่แล้วก็โกคู พี่คิดว่าจินเลนนะ จินเลนน่าจะโหดกว่าโกคูแล้วก็ลูฟี่นะ เพราะดูดิ จากเวลหนึ่งนะครับ เวลหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ห่างกันแค่สองเองก็ถือว่าโหดนะ อันนี้คือดันใหม่นะ raid ใหม่นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวพี่ว่าจะลงให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับอ๋อมาใช้ตั๋วแค่สองอันเหมือนเดิมนะครับ ไป นี่นะครับ มันจะใช้อยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ด บี นะครับทุกคน นี่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ โอเคครับ เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ตัวของเราเลยแล้วกัน เออ เมื่อคืนพี่ลืมบอกนะ พี่ได้มาอีกแล้วนะ มังกร นี่ มาแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็เป็นสองตัว พี่คิดว่าพี่อาจจะทำเป็นตัว shiny นะ ตัวนี้เป็น shiny เพราะพี่จะเอาทีม lucky นะ ใส่เป็นทีม lucky เป็นคลื่นนะ buff คลื่นนะ เดี๋ยวต้องหา ขาดอันนี้อีกประมาณ ยี่สิบแปด นะ ยี่สิบแปด อันก็จะทำเป็น shiny เรียบร้อยแล้ว โอ้โห แต่มันแบบ โอ้ ด่านสวยนะทุกคน แต่มันต้องเดินไกลหน่อยเนอะ <laughs> คือต้องขยันเดินนะอุ้ยตัวอะไรอ่ะน่ากลัวว่ะดูดิตัวมันเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลย มองไม่เห็นหรอวะมันคือตัวอะไรอ่ะทุกคนมีใครรู้บ้างว่าไอ้นี่มันคือตัวอะไรทุกคนไอ้ตัวไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันคือตัวอะไรไม่รู้นะ แต่มันต้องขยันเดินนะทุกคนเห็นว่าต้องเดิน ต้องขยันเดินมันมันเหมือนเหมือนมันบั๊กไม่ได้อ่ะเหมือนบั๊กไม่ได้เหมือนด่านนั้นนะเนาะที่แบบยืนเฉยๆครั้งเดียวก็มันจะจบหมดเลย ไม่ได้นะทุกคนเออพี่ลืมบอกนะว่าดัน raid ใหม่มาตอนไหนบ้างนะครับมันจะมาตอนที่อาเช่นนะเก้าโมงสิบห้า เก้าโมงสี่สิบห้านะครับลงท้ายลงท้ายจำไว้นะลงท้ายสิบห้าแล้วก็สี่สิบห้านะทุกคนมันจะมาตอนนั้นนั่นเองนะตัวกรอบส้มไป โอ้อันนี้คือหินทุกคนหินอ่าเอาไว้แลกจำได้ปะนี่นี่หินอันนี้นะครับเอาไว้แลกนะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูนะว่าแลกอะไรได้บ้างนะครับนี่เห็นปะคือมันจะเอาไว้แลกตอนประมาณขั้นที่สองนะครับมันจะแลกเอาไว้ขั้นที่สองนะมันจะใช้หนึ่งอันนะครับประมาณนี้เลยหินไอ้พี่นะที่พี่ได้เมื่อกี้นี้นะครับมันลงนันเลทใหม่ได้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับนี่นี่สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นั่นเองนะจะดูดิว่าสัตว์ขี่เท่ขนาดไหน เฮ้ยไอ้นี่น่ะอ่าไอ้ที่ลูฟี่จำได้ปะที่ลูฟี่ไปไปช่วยวาโนะเหรอใช่ไหมใช่ปะวะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะวาโนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่เลยโคตรเท่อะทุกคนเท่ปะ ว้ายสิงตีงกาสิงตีงกาไม่รู้สิ่งหรือเปล่าขอโทษแล้วกันถ้าพี่พูดผิดอ่ะ <laughs> ไอ้อ่าดันม่วงมาพอดีเลยเดี๋ยวพี่มาดูดันม่วงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่ากล่องได้อะไรแต่พี่คิดว่าสัตว์เลี้ยงมันใหญ่ไปวะช่วยพี่หากล่องหน่อยนะกล่องมันอยู่ไหนว่า <laughs> อันนี้พี่ก็ลองดูนะดันม่วงมันมีหรือเปล่าแต่ดันแดงมันมีนะครับกล่องน่าจะมีปะวะโหไม่มีได้ไงอ่ะเกินรู้มันสุ่มดอกวะดวงเราไม่มีเหรอพี่คิดว่าดันม่วงไม่น่ามีว่ะทุกคนเพราะพี่ขึ้นมาถึงอ่าห้องสิบแปดแล้วนะ เหมือนไม่เจอนะทุกคนไม่เหมือนไม่เจอนะถ้าดันม่วงมีน้องๆก็ลองคอมเมนต์บอกทีนะว่ามันมีหรือเปล่านะครับไอ้กล่องนะเห็นมันบอกว่ามีกล่องอยู่นะทุกคนเดี๋ยวรอลงดันแดงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเออเออเออทุกคนอันนี้สาระนะทุกคนไอ้สมมตินะถ้าเราแบบอ่ะถ้าลูฟี่เอาไปอัพ อีโวใช่ไหมถึงขั้นที่สามเราสามารถเอา mythic ลูฟี่ไอเนี่ยไอร่างปกติเนี่ยไอไอตัวธรรมดาเนี่ยเอาไปขึ้นสามดาวแล้วหรือเปล่าสองดาวแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันทำได้หรือเปล่าแต่พี่คิดว่าถ้าทำไม่ได้อะน้องๆควรทำเป็นสามดาวก่อนแล้วก็ค่อยไปทำ อีโว อะไรประมาณนี้ก่อนเผื่อกันพลาดนะอนาคตข้างหน้าเป็นแบบอ่าลูฟี่เกียร์ห้าเกียร์สี่อะไรประมาณนี้มันจะได้แบบกันไว้ก่อนแบบนี้แต่ถ้าทำได้ก็ลองคอมเมนต์ทีนะว่าทำได้หรือเปล่านะทุกคนไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะทุกคนแต่พี่น่าจะกันไว้ก่อนดีกว่านะครับกันดีกว่าแก้นะครับพี่อาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งนะไม่รู้ว่าน้องๆรู้เรื่องหรือเปล่าครับที่พี่ที่พี่พูดนะว่าลูฟี่เอาไปทำใช้นี้ได้หรือเปล่านะครับตอนเกียร์สามเกียร์สี่อะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าทำได้ก็ลองคอมเมนต์ทีนะครับทุกคนไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้นะครับก็เวลสองร้อยสิบแล้วนะทุกคนก็เยอะพอสมควรนะ damage น่าจะดันสูงเหมือนกันนะตอนนี้เราก็รอ มันเหมือนมีบอกว่ามีร้านค้าลับนะทุกคนร้านค้าลับมันจะมากี่โมงไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่แน่ใจอ่ะทุกคนตอนนี้ก็รออยู่นะถ้าใครรู้ว่าร้านค้ามันมาตอนกี่โมงก็ลองคอมเมนต์ทีนะอันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันมากี่โมงนะครับร้านค้ามันจะมีตรงเนี้ยมันมีให้ซื้อร้านค้ามันจะใช้เงินอ่ะเงินซื้อนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูนะครับ เนี่ยมันไม่รู้ว่ามากี่โมงนะครับอันนี้คือหาใน Discord นะครับทุกคนคลิปนี้น่าจะรวมสรุปเยอะพอสมควรนะแต่ถ้าพี่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะถ้าพี่ขาดเหลืออะไรนะครับเพราะพี่รู้รู้เท่านี้จริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดันแดงต่อครับ เนี่ยกล่องทุกคนเจอกล่องแล้ว อ้าวได้อะไรอ่ะ เอ้า คือมันได้อะไรอ่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ากล่องมันได้อะไรก็ลองคอมเมนต์ทีนะเพราะพี่เมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนได้แค่ตังค์แล้วก็คิตตันน่ะเศษคิตตันเหมือนเดิมนะครับพี่ไม่รู้ว่าพี่อธิบายหมดหรือยังนะอัปเดตที่สิบสองมีอะไรบ้างนะก็มีน่าจะมีประมาณนี้นะครับพี่ไม่แน่ใจนะว่าร้านค้าลับมันมาตอนกี่โมงนะพี่ก็หาข้อมูลไปเบื้องต้นแล้วน่าจะมาตอนหกชั่วโมงมาทีนะแต่ไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนนะก็น่าจะมีประมาณนี้ครับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ NamDaeng ด้วยนะครับพี่ NamDaeng ก็จะมาทำคลิปบ่อยๆนะครับของแบบนี้แล้วก็อยากให้ทำแบบไหนก็คอมเมนต์ได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน see you ครับ
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี